ขอต้อนรับทุกท่านสู่เมืองพร้าว เมืองสัปปายะแห่งนครล้านนาเจียงใหม่ครับ คลิปนี้สำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยมาเมืองพร้าวต่อจากคลิปที่หนึ่งครับ หรือว่าพี่น้องคนเมืองพร้าวที่ไปอยู่ต่างบ้านต่างเมือง จะได้ดูแล้วก็หายคิดถึงเมืองพร้าวบ้านเฮานะครับ คลิปนี้ถ้าหันว่าดีและมีประโยชน์ก็ช่วยกันเผยแพร่ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำงานนะครับ เราจะเริ่มกันที่วัดกลางเวียงพร้าวครับ สาเหตุที่ได้ชื่อว่าวัดกลางเวียงเพราะว่าที่นี่คือที่ตั้งของศาลหลักเมืองพร้าวครับ ชาวบ้านที่นี่พวกผมก็จะเรียกกันว่าวัดกลางเวียงเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่จำความได้ ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะเจอกับบรรยากาศแบบนี้แหละครับ เหมือนกับบ้านเมืองพร้าวที่ผมอยู่นี้มันโอบล้อมด้วยภูเขา และ ในยามเช้าที่มีอากาศเย็นสบายในช่วงปลายฝนต้นหนาวอย่างนี้ สายหมอกในยามเช้าเป็นภาพบรรยากาศที่หวนให้คิดถึงสมัยเป็นเด็กที่ครั้งหนึ่งผมเคยเกิดและเติบโตอยู่ที่นี่ครับ เมืองพร้าวก็เลยเป็นเมืองหนึ่งที่อยู่ในความทรงจำของผมตลอดมาครับ เราจะเริ่มการจราจรของที่นี่ก็คือสี่แยกวัดกลางเวียงนะครับ เป็นภาพมุมสูงเหมือนคลิปที่หนึ่งนะครับ ซึ่งท่านผู้ชม ตำหนิมาว่าทำไม่ค่อยดี ก็ถือว่าเป็นการทำงานแก้ตัวจากคลิปที่หนึ่งแล้วกันครับ ผมก็ยอมรับนะครับ เพราะว่านั้นเป็นการเริ่มจาก ไม่รู้อะไรนะครับ ก็เป็นการเรียนรู้นะครับ คลิปนี้ก็เลยมาทำแก้ตัวให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ยังไม่เก่งนะครับ เพราะว่า หัดทำได้สิบเดือนนะครับ ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้นะครับ วัดกลางใจเมืองหรือว่าวัดกลางเวียงพร้าวเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของเมืองพร้าวนะครับ เพราะว่าที่นี่คือที่ตั้งของศาลหลักเมืองแล้วก็มีต้นศรีมหาโพธิ์ เป็นที่ตั้งนะครับ ที่วัดแห่งนี้ถ้าท่านผู้ชมมาเยี่ยมชม จะมีต้นศรีมหาโพธิ์นะครับแล้วก็มี เสาหลักเมืองแล้วก็มีอนุสาวรีย์ ผู้สร้างเมืองเชียงใหม่นะครับ แล้วก็รูปเหมือนของครูบาอินสมนะครับ แล้วก็กำลังมีการก่อสร้างเจดีย์แล้วก็มีวิหารที่สวยงามนะครับซึ่งผมก็ได้ทำคลิปไปแล้ว สองสาม คลิปนะครับ ก็ถือเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์และคู่บ้านคู่เมืองของพร้าวนะครับมีงานอินทขิลประจำปีทุกปีนะครับ ก็ถือว่าวัดแห่งนี้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนเมืองพร้าวนะครับ คนเก่าแก่ในเมืองพร้าวก็มาจากหลายชนชาติ หลายชนเผ่านะครับสมัยนั้นก็จะมีจีนห่อนะครับจีนแผ่นดินใหญ่นะครับแล้วก็พวกชนเผ่าต่างๆหลายชนเผ่านะครับ เขมรนะคือคนเมืองเรียกขมุนะครับ ชนชาติลาวนะครับแล้วก็ชนชาติไทยใหญ่หรือว่าพม่านะครับก็มาเริ่มลงหลักปักฐานเริ่มต้นการใช้ชีวิตที่เมืองพร้าวนี้หลายตระกูลนะครับคืออพยพมาจากหลายๆที่นะครับ เพราะฉะนั้นคนอำเภอพร้าวปัจจุบันนี้ก็ถือว่าสืบเชื้อสายมาจากหลายตระกูลหลายเผ่าพันธุ์ผสมปนเปกันเป็นคนอำเภอพร้าวในปัจจุบันนี้ครับ ถ้ามองจากข้างบนจะเห็นว่าวัดแห่งนี้จะอยู่ตรงข้ามกับสถานีขนส่งของอำเภอพร้าวหรือว่าท่ารถเมล์ก็จะมีรถประจำทางวิ่งจากตัวเมืองเชียงใหม่ เข้าสู่อำเภอพร้าวนะครับก็สามารถที่จะเดินทางโดยรถประจำทางได้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ต้องโทรติดต่อก่อนนะครับว่าช่วงเวลาที่แน่นอนกี่โมงนะครับ ถ้ามองไปทางด้านทิศเหนือนะครับ จะเห็นภูเขานะแล้วก็เป็นทางที่ไป ตำบลป่าในกับตำบลสันทรายนะครับ ก็จะเป็น ถนนที่มุ่งสู่ดอยม่อนล้านนะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อของอำเภอพร้าวนะครับ เป็นเมืองที่อยู่ในอ้อมกอดของภูเขาจริงๆนะครับ บริเวณท่ารถเมล์แห่งนี้ก็จะมีร้านอาหารนะครับอยู่ตรงข้ามนะแล้วก็มีร้านทำผม ร้านแว่นตาแล้วก็เที่ยวเหน็ดเหนื่อยก็จะมีร้านนวดนะครับนวดแผนไทยนะครับของป้าตานินอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับที่คิวรถเมล์พร้าวแห่งนี้นะครับ ถ้าเริ่มจากตรงบริเวณคิวรถแห่งนี้นะครับ หันหน้าไปทางด้านทิศใต้ก็คือไปทางตลาดพร้าวนะครับ ทางด้านขวามือก็จะไปธนาคารออมสินและไปปั๊มปตท.และมุ่งสู่อำเภอเชียงดาวอำเภอฝางแล้วก็ย้อนไปในเมืองเชียงใหม่ได้นะครับแต่เป็นเส้นทางที่ผ่านธรรมชาติแล้วก็มีความยุ่งยากนิดหนึ่งครับถ้าเลี้ยวไปทางด้านซ้ายมือก็จะไปจังหวัดเชียงรายนะครับอำเภอเวียงป่าเป้านะครับก็เป็นทางสู่ธรรมชาติเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะเลี้ยวภาพไปทางด้านซ้ายมือนะครับ จะให้ดูวิหารของวัดกลางเวียงพร้าวนะครับก็เป็นวิหารที่สวยงามผมถ่ายไปแล้วคลิปหนึ่งนะท่านผู้ชมไปย้อนดูได้นะ เจ้าอาวาสแห่งนี้ก็ย้ายไปเป็นเจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอดนะเป็นเจ้าคณะจังหวัดในปัจจุบันนี้นะก็เป็นเมืองที่เล็กๆนะครับเป็นดินแดนสัปปายะนะก็เป็นเมืองที่สงบเงียบแล้วก็มีอาจารย์หลายท่านมาบรรลุธรรมที่นี่นะมองไปทางด้านถนนสายสู่ตลาดเวียงพร้าวก็จะมีธนาคารธกสนะครับมีร้านจันทรวดีนะครับขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะของพี่บัวเขียวนะแล้วก็มีร้านกอบเกื้อนะครับเป็นร้านทำเบเกอรี่แห่งแรกของเมืองพร้าวนะครับของเฮียเต็มนะก็จะเป็นย่านการค้าของคนจีนที่ย้ายมาอยู่เมืองพร้าวในสมัยก่อนนะเรื่องของคนจีนที่มาอยู่เมืองพร้าวนี่ผมว่าผมจะทำคลิปนะวันหลังจะไปสัมภาษณ์ตระกูลคนจีนที่เข้ามาอยู่เมืองพร้าวในยุคแรกๆนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับก็ย่านนี้ก็เป็นย่านทำเลค้าขายของคนเมืองพร้าวอยู่นะครับเดินจากท่ารถเมล์พร้าวมาจากตลาดก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับก็เดินมาเรื่อยๆนะครับสามารถที่จะเดินทางมาจากตัวเมืองเชียงใหม่ถึงเมืองพร้าวทางรถโดยสารประจำทางได้นะครับระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณเก้าสิบกิโลเมตรนะครับจากตัวเมืองเชียงใหม่นะครับอันนี้ย้อนกลับไปที่สี่แยกวัดกลางเวียงพร้าวอีกแล้วครับในการทำคลิปนี้ก็เร่งรีบอีกนะครับมาจะรวดเร็วแล้วก็วกวนนิดหนึ่งนะครับก็พยายามที่จะอธิบายให้มันเข้าใจนะ เห็นภาพนี้แล้วก็ทำให้นึกถึงเมืองพร้าวนะครับ ซึ่งยุคที่ผมมาเริ่มก่อร่างสร้างตัวที่เมืองพร้าว ก็ไม่ลืมพระคุณทั้งคนไทยคนจีน คนเฒ่าคนแก่หลายคนนะครับ ที่ถือว่าเป็นครูอาจารย์ให้ผมมีทุกวันนี้นะครับ ก็ไม่ลืมพระคุณทุกท่านนะครับ ทั้งที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ สมัยก่อนใกล้วัดคนไม่ค่อยจะอยู่กันนะครับ ยังเป็นบ้านอยู่ เดี๋ยวนี้เป็นตึกแถวเป็นทำเลการค้าไปหมดนะ ความเจริญเข้ามาตึกรามบ้านช่องสมัยใหม่ก็เข้ามาทดแทน บ้านที่เป็นอาคารไม้แบบรุ่นเก่านะ วัฒนธรรมแบบเก่าก็จะเลือนหายไปทีละน้อยทีละน้อยนะครับ ตามกาลเวลาครับ ผมจะไม่พยายามตัดภาพทิ้งนะ ก็อย่างน้อยเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ไว้นะ คนที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็จะได้นึกถึงเมืองพร้าวนะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนะ ก็จากสี่แยกตรงนี้ก็จะมุ่งสู่ อำเภอเวียงป่าเป้านะ จังหวัดเชียงรายนะ จะเห็นว่าผ่านภูเขาอีกแล้วนะ มองไปทางด้านทิศเหนือก็สู่ ม่อนล้านนะครับ จากสี่แยกวัดกลางเวียงมองไปทางด้านทิศตะวันตกก็จะเป็นถนนมุ่งสู่ อำเภอเชียงดาว อำเภอฝาง อำเภอชัยปราการ แล้วก็สามารถที่จะขับรถย้อนกลับไปยังตัวเมืองเชียงใหม่ได้นะครับ โดยผ่าน อำเภอแม่แตงแม่ริมนะครับ ถนนสายนี้ก็จะมีธนาคารออมสินนะครับ อยู่ด้าน ซ้ายมือนะครับ ก็มีร้านขายยา ขายพวกเครื่องดื่มของใช้นะครับ แล้วก็มุ่งสู่ ปั๊มปตท.ของเฮียเกี้ยวนะครับ ปั๊มปตท.แห่งนี้ก็จะมี อเมซอนคาเฟ่ มีเซเว่นนะ มีห้องน้ำที่ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ถ้าเทียบกับในอำเภอพร้าวนะครับ แล้วก็มีที่จอดรถนะฮะ ถนน อ้อมเมืองเส้นนี้ก็ จะมุ่งสู่โรงเรียนแจ่งกูเรืองนะครับ แล้วก็ไป อ้อมที่ สถานีตำรวจภูธรอำเภอพร้าวนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกก็จะเป็น ถนนมุ่งสู่อำเภอพร้าวนะครับ แล้วก็กลับมาสู่ถนน เส้นนี้อีกทีนะครับซึ่งเป็น ถนนที่สู่สี่แยกวัดกลางเวียงพร้าวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามาเมืองพร้าวแล้วตั้งต้นที่ไหนไม่ถูกก็ให้ถามคนในพื้นที่ว่าวัดกลางเวียงอยู่ที่ไหนนะครับให้ถามว่าวัดกลางเวียงอยู่ตรงไหนแล้วก็มาเริ่มที่วัดกลางเวียงหรือว่าคิวรถหน้าวัดกลางเวียงอีกทีก็ได้นะครับไม่ยากนะครับ ชาวบ้านที่นี่ก็ยังอยู่แบบชาวบ้านจริงๆนะครับก็อัธยาศัยดีอยู่นะครับ ก็มีอะไรก็ให้ลองถามนะครับเขาบอกว่าหนทางอยู่ที่ปากนะครับก็คือ ถ้าเราไม่รู้หรือว่าไปไหนไม่ได้ก็ให้ถามนะครับ ก็นิสัยคนไทยก็ยัง การต้อนรับขับสู้ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะ เมืองพร้าวถ้าเห็นรอบๆก็จะเห็นว่าเป็นเมืองในอ้อมกอดของภูเขาจริงๆนะครับตอนเช้าถ้าบินโดรนดูในในคลิปผมหลายคลิปก็จะเห็นว่า มีเมฆหมอกอยู่เต็มนะครับ คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับถือว่าเป็นการแก้ตัวนะครับจากคลิปแรกซึ่งอุปกรณ์อะไรไม่พร้อมสักอย่างนะครับความรู้ประสบการณ์ก็ไม่มีนะครับ คลิปนี้ทำได้เป็นเดือนที่ สิบนะครับ ก็ได้สองร้อยกว่าคลิปนะครับคลิปเล็กคลิปน้อยก็ทำไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เมืองพร้าวก็ยังเป็นดินแดนสวรรค์ในความคิดของผมอยู่นะครับเป็นดินแดนที่เป็นสัปปายะที่สงบเงียบที่เกจิอาจารย์หลายท่านมาบรรลุธรรมที่นี่นะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ ท้ายคลิปจะให้ท่านผู้ชมดูภาพบรรยากาศของเมืองพร้าวบินโดยโดรนตอนเช้าอีกทีนะครับ ลากันไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ